สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูมีนิทานจะมาเล่าให้นักเรียนฟังอีกแล้วค่ะ นิทานเรื่อง กากับหอยแมลงภู่ กาตัวหนึ่งบินไปหากินแถวชายทะเล พบหอยแมลงภู่ จึงอยากจะกินหอยแมลงภู่ แต่หอยแมลงภู่ไม่ยอมเปิดฝา กาอีกตัวบินมา จึงแนะนำกาตัวแรกให้คาบหอยแมลงภู่บินขึ้นไปสูงสูง แล้วทิ้งหอยแมลงภู่ลงมา เปลือกหอยก็จะแตกได้กินเนื้อหอย กาตัวแรกทำตาม เมื่อหอยแมลงภู่ตกลงมา เปลือกหอยแตกเห็นเนื้อ กาตัวที่สองก็รีบกินเนื้อหอยจนหมด กาตัวแรกจึงไม่ได้กินเนื้อหอยแมลงภู่ตามที่ตั้งใจ ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้คือ จงอย่าเชื่อคำพูดของใคร โดยปราศจากการไตร่ตรอง นักเรียนจะเห็นได้ว่า นิทานเรื่องกากับหอยแมลงภู่ในวันนี้ มีตัวอย่างคำที่คุณครูใส่สีแดงไว้ คือสระที่คุณครูจะสอนนักเรียนในวันนี้ค่ะ สระที่คุณครูจะสอนในวันนี้ก็คือ สระแอค่ะ เราเรียนมาหลายสระแล้ว วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องสระแอ เราไปรู้จักสระแอ โดยวิธีการเขียนที่ถูกต้องกันนะคะ วิธีการเขียนสระแอที่ถูกต้อง ลำดับที่ 1 นักเรียนจะต้องเริ่มจากการเขียนหัวเป็นวงกลม ลำดับที่ 2 นักเรียนลากหางขึ้นไปเป็นเส้นตรง ลำดับที่ 3 เขียนอีกหนึ่งตัวค่ะ นักเรียนจะต้องเริ่มเขียนจากหัวเป็นวงกลม ลำดับที่ 4 นักเรียนจะต้องลากขึ้นไปเป็นเส้นตรง นักเรียนจะเห็นได้ว่าสระแอจะมีวิธีการเขียนคล้ายกับสระเอที่นักเรียนเรียนมา แต่เขียนเพิ่มเป็น 2 ตัวค่ะ นักเรียนรู้หรือไม่คะว่าสระแอเป็นสระที่มีเสียงสั้นหรือเสียงยาว สระแอเป็นสระที่มีเสียงยาว จะออกเสียงว่า แอ นักเรียนลองทำตามคุณครูนะคะ ออกเสียงว่า แอ เก่งมากเลยค่ะ ในการอ่านสะกดคำจะออกเสียงพยัญชนะก่อนสระแอเสมอ เช่น ขอ แอ แข นักเรียนอยากรู้วิธีการอ่านสะกดคำสระแอแล้วใช่ไหมคะ เราไปลองฝึกสะกดคำและผสมสระแอกันค่ะ ตัวอย่างคำที่คุณครูให้นักเรียนในวันนี้ก็คือ กอไก่ผสมกับสระแอ อ่านว่า แก อ่านสะกดคำว่า กอ แอ แก นักเรียนอ่านตามคุณครูอีกครั้งค่ะ กอ แอ แก เก่งมากเลยค่ะ แกก็หมายถึง ตุ๊กแก หรือเวลาเราเรียกคนที่สนิทว่า แก ต่อไป คอควายผสมกับสระแอ อ่านว่า แค อ่านสะกดคำว่า คอ แอ แค นักเรียนอ่านตามคุณครูอีกครั้งค่ะ คอ แอ แค เก่งมากเลยค่ะ แคก็หมายถึง ดอกแค หรือความรู้สึกที่บอกว่าฉันแคร์เธอ ต่อไป จอจานผสมกับสระแอ อ่านว่า แจ อ่านสะกดคำว่า จอ แอ แจ นักเรียนอ่านตามคุณครูอีกครั้งค่ะ จอ แอ แจ เก่งมากค่ะ แจ ก็หมายถึง กุญแจนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นคำสระแอที่ผสมกับวรรณยุกต์ด้วยนะคะ สอเสือผสมกับสระแอผสมกับไม้โท อ่านว่า แซ่ อ่านสะกดคำว่า สอ แอ แส ไม้โท แซ่ นักเรียนอ่านตามคุณครูอีกครั้งนะคะ สอ แอ แส ไม้โท แซ่ เก่งมากเลยค่ะ แส้นักเรียนเคยเห็นไหมคะ เป็นเชือกใช้สำหรับตีค่ะ คำต่อไปเป็นคำสระแอที่มีพยัญชนะต้น2ตัว ตอเต่ารอเรือผสมกับสระแอ อ่านว่า แตร อ่านสะกดคำว่า ตอ รอ แอ แตร นักเรียนอ่านตามคุณครูอีกครั้งนะคะ ตอ รอ แอ แตร เก่งมากๆเลยค่ะ แตรก็หมายถึงสิ่งที่ใช้บีบแล้วทำให้เกิดเสียง นักเรียนเคยเห็นแตรรถหรือแตรที่เขาขายไอศกรีมหน้าบ้านของพวกเราไหมคะ ไปดูคำต่อไปกันเลยค่ะนักเรียน ผอผึ้ง ลอลิง ผสมกับสระแอ อ่านว่า แผล อ่านสะกดคำว่า พอ ลอ แอ แผล นักเรียนอ่านตามคุณครูอีกครั้งนะคะ พอ ลอ แอ แผล เก่งมากเลยค่ะ ไหนเด็กคนไหนเคยเป็นแผลบ้างคะ แผลที่เกิดจากการวิ่งอย่างรวดเร็วใช่ไหมล่ะ ต่อไปคุณครูจะพานักเรียนไปดูคำสระแอที่เพิ่มตัวสะกดเข้ามาบ้างนะคะ ซอโซ่ผสมสระแอผสมมอม้า อ่านว่า แซม อ่านสะกดคำว่า ซอ แอ มอ แซม นักเรียนอ่านตามคุณครูอีกครั้งนะคะ ซอ แอ มอ แซม แซมก็หมายถึงการนำสิ่งต่างๆไปสอดแทรก เช่น แซมผมด้วยดอกไม้ คำต่อไป รอเรือ ผสมสระแอ ผสมมอม้า อ่านว่า แรม อ่านสะกดคำว่า รอ แอ มอ แรม นักเรียนอ่านตามคุณครูอีกครั้งนะคะ รอ แอ มอ แรม เก่งมากเลยค่ะ แรมก็หมายถึงพระจันทร์เดือนแรม หรือพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนั่นเองค่ะนักเรียน คำต่อไป ยอยักษ์ ผสมสระแอ ผสมมอม้า อ่านว่า แยม อ่านสะกดคำว่า ยอ แอ มอ แยม นักเรียนอ่านตามคุณครูแอมอีกครั้งนะคะ ยอ แอ มอ แยม เก่งมากๆเลยค่ะ แยมก็คือผลไม้ที่นำมากวนใส่น้ำตาล จะใช้ทานกับขนมปังซะส่วนใหญ่ นักเรียนชอบกินไหมคะ แยมจะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยว เพราะทำมาจากผลไม้นั่นเองค่ะ คำต่อไป ฝอฝา ผสมสระแอ ผสมดอเด็ก อ่านว่า แฝด อ่านสะกดคำว่า ฝอ แอ ดอ แฝด นักเรียนอ่านตามคุณครูอีกครั้งนะคะ ฝอ แอ ดอ แฝด นักเรียนอ่านเก่งมากค่ะ แฝดก็หมายถึงเด็กที่เกิดมาหน้าตา ลักษณะรูปร่างเหมือนกัน หรือคล้ายกันมากที่สุดจากพ่อแม่เดียวกันค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ต่อไป ดอเด็ก ผสมสระแอ ผสมดอเด็ก อ่านว่า แดด อ่านสะกดคำว่า ดอ แอ ดอ แดด นักเรียนอ่านตามคุณครูอีกครั้งนะคะ ดอ แอ ดอ แดด นักเรียนอ่านเก่งขึ้นมากเลยค่ะ แดดก็หมายถึงแสงแดดที่มีอุณหภูมิร้อน คำต่อไป คอควาย ผสมสระแอ ผสมบอใบไม้ อ่านว่า แคบ อ่านสะกดคำว่า คอ แอ บอ แคบ นักเรียนอ่านตามคุณครูอีกครั้งนะคะ คอ แอ บอ แคบ นักเรียนอ่านเก่งขึ้นมากเลยค่ะ แคบก็หมายถึงพื้นที่ที่มีขนาดเล็ก ขนาดแคบ เช่น ทางแคบ ห้องแคบ เป็นต้นค่ะ ออ่าง ผสมสระแอ ผสมบอใบไม้ อ่านว่า แอบ อ่านสะกดคำว่า อ แอ บอ แอบ นักเรียนอ่านตามคุณครูอีกครั้งนะคะ อ แอ บอ แอบ เยี่ยมมากเลยค่ะ แอบก็หมายถึงการซ่อนตัวอยู่ในที่ใดที่หนึ่ง ไม่ให้ผู้อื่นเห็นหรือจับได้นั่นเองค่ะ นักเรียนเคยเล่นซ่อนแอบหรือเปล่า ต่อไป ตอเต่า ผสมสระแอ ผสมกอไก่ อ่านว่า แตก อ่านสะกดคำว่า ตอ แอ กอ แตก นักเรียนอ่านตามคุณครูอีกครั้งนะคะ ตอ แอ กอ แตก อ่านเก่งมากๆเลยค่ะ แตกก็หมายถึง แก้วแตก จานแตก ต่อไป จอจาน ผสมสระแอ ผสมกอไก่ อ่านว่า แจก อ่านสะกดคำว่า จอ แอ กอ แจก นักเรียนอ่านตามคุณครูอีกครั้งค่ะ จอ แอ กอ แจก อ่านเก่งขึ้นมากเลยค่ะ แจก หมายถึง การแจกสิ่งของ การแจกเงิน หรือการแจกสิ่งต่างๆ ที่ต้องมีผู้ให้และผู้รับแจกค่ะ นอกจากนี้คำสระแอยังมีอยู่มากมายเลยค่ะ เช่น ชอแอแช ไม้เอกแช่ พอแอแพ ไม้โทแพ้ บอแอนอแบน หอแอบอแหบ ถอแอมอแถม ลอแอนอแลนไม้เอกแล่น วอแอวอแววไม้เอกแว่ว ขอแองอแข็งไม้เอกแข่ง กอแอวอแก้วไม้โทแก้ว ยอ แอ มอ แยม ไม้โท แย้ม ปอ ลอ แอ กอ แปลก กอ ลอ แอ งอ แกลง ไม้โท แกล้ง หอ งอ แอ นอ แหงน หอ นอ แอ มอ แหนม กอ อากา ฟอ แอ แฟ กาแฟ ลอ แอ แล ดอ อู ดู แล ดู ปอ ลอ แอ กอ แปลก หอ นอ อา หนา ไม้โท หน้า แปลกหน้า มอ อา มา ลอ แอ วอ แล้ว ไม้โท แล้ว มาแล้ว มอ แอ แม ไม้เอก แม่ สอ ไอ ใส ไม้เอก ใส่ หอ วอ แอ นอ แหวน แม่ใส่แหวน ขอ แอ นอ แขน ทอ อู กอ ถูก ดอ แอ ดอ แดด แขน ถูกแดด ผอ แอ ดอ แผด สอ เอีย งอ เสียง หอ ลอ แอ มอ แหลม แผด เสียงแหลม ยอ แอ มอ แยม รอ โอ สอ รถ สอ โอ มอ สม ไม้โท ส้ม แยม รส ส้ม ทีนี้คุณครูจะพานักเรียนไปฝึกอ่านประโยคคำที่ผสมสระแอกันบ้างนะคะ ประโยคแรกค่ะ แม่ซื้อแตงโมและมะม่วงแก้ว อีกครั้งนะคะ แม่ซื้อแตงโมและมะม่วงแก้ว นักเรียนจะเห็นได้ว่าคำว่าแม่ คำว่าแตง และคำว่าแก้ว มีคำสระแอผสมอยู่3คำค่ะ ต่อไป น้องแจ๋วทาแยมบนขนมปัง น้องแจ๋วทาแยมบนขนมปัง คำว่าแจ๋วและคำว่าแยม เป็นคำที่ผสมสระแออยู่2คำค่ะ ต่อไปเป็นประโยคสุดท้ายแล้วนะคะนักเรียน แม่ครัวเทกุ้งแห้งบนตะแกรง แม่ครัวเทกุ้งแห้งบนตะแกรง นักเรียนจะเห็นได้ว่าคำว่าแม่คำว่าแห้ง และคำว่าแกรง เป็นคำที่ประสมด้วยสระแอจำนวน 3 คำค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนรู้สระในวันนี้ สระที่เราเรียนก็คือสระแอ เป็นสระเสียงยาวออกเสียงว่าแอ จะเขียนอยู่ด้านหน้าของพยัญชนะเท่านั้น สระแอจะคล้ายกับสระเอ แต่เหมือนมีสระเอ2ตัว วันนี้คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะมีความเข้าใจในเรื่องของสระแอมากขึ้น นักเรียนกลับไปทบทวนกลับไปฝึกอ่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ